รำอะไรกุ๊มรำจุลอยว่าบริกาศกุ้มเมืนดามได้เองนะคะคือเฉยนียุดต่อพนานมนอเสียทั้ละส่งทางนี้ดูมาไอ้เจูเปิดนอกจากมันจะเจาะไปย้อนนกอันนกสก๊ะเด็คนเราผสมประจุบประจุบรรยงจอกผสงนี่โอ้ประจวเวดูมาไอ้เจ้ทถูเปิดปรจุบรรยงตัวคนเราผสมจะเละอาดูลาไปย้อเด็กเด็กดิสตินอันดูสตินอันดอเอันดอโดนสจอนตัวก็ผสมนกย้อน Mungkin nak basah di tarak ni Amoh Macam banyak Alah tarak weh Ini budak otak orang nak basah betul ni Ni baju dah lep lah tau Nak basah betul tu go ha Sebab air tarak air yang sesuai Haa oh. ha, ni ah. hmm, Basah betul sini hmm. Ngerti basah mulut pun dah ni Wah wow, susah weh Nak basah baju Nak basah spa duk ke sungai Air pun tak pun nak cuci mana pulak dah hmm.

ล้ว <ach> ่าพอจะดีบดดอคุณมคตดถูกเว้แล้วนี่เดี๋ยวมาซกันตา้วเดี๋ยวมานเงี้เดี๋ยวเฮ้ยอะไรก็มาโกันามากันามากันตเาที่ตุม่สมบูรณ์นะเน่นอก่มาโซกันตาเดอฮทุ้งนองกี่มานิงกันตาเ้เดต้องเมานีเดฮทุ้งตุ้งรับเด้ร้านสดวกอเทอ Ô thôi đi, dù có bắt đầu đi vô bóng lên. ai đuổi phải mặt trời sáng kiến. Hãy đuổi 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 sáng kiến. Hãy Tak ada batu selalu sini. Saya ingat baju baik kat tok sosa. Ha anak ha ape pun lagi. Ha anak pun lagi nak buk. Ha duk! Bom kita selalu. Tak kena dok kata pop. Bom. Wow. Satu. Pop. Sabong padam. Tak sini apa sabong ni? Kuih benda. Buka lu. Tu. Tak kena usah kat tangan kau. Tak kena dah. Masuk buka. Mu. Tak kena nak pecah ni. การ์ดสักัาขนมุกีปอสิเจ้าสัพองกร์ดตากันนบกีดบลอกขึ้นปอเจ้าบลกส่งยอาืกกุปานปับผ่านมอาเกดวอร์กาลีอาะดูว่าห้างเป็นซ สุขาาอาพทกตะแกรหล่วางแผนระยะถัดน้คุณโรายกหระปตุ๊บว่าปองกตองาลปะหนวกมันนอกการวิจัยนองเบยานี่ก็มา้วรอ่าจสุบยานก็ต้อสักแกแอปลนี่ออทอริให้กายตแกรวีอัสเกคล่ะเฮ้ยเซลน้ำปเลไอ ទៅលងជឿនចានបាទខាងលោកកាសវ៉េ Besar lagi ha? Dia pergi Lagi lagi Nak pergi halai lemong gig Lagi Tak tangan ha? Wah Hisa Sungguh-sungguh gini Tak kena buat apa Ni Fai-fai free pula Free pula Hisa tengok gojes tak Eh dengar lagu Boa ได้ังเฮ้ย่าสุดยอดขนดนี้เนี่้บาดักันดังกนี่อเฮ้ยว่าตอนลูวลูเวลูเวงามาซอมากี่สิ่งสนเนสนเนตต่อวัดก็ปอเดดังสีเลดโฮตอีกสิ่งสินบาาจูว่าส์สนเนสลาลูสลลอาเบดตง